รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย หกถึงสิบสอง ปี
พี่เพิร์ดครับ
ครับ
เขาอยากกินเบอร์เกอร์ครับ
เออถ้าเป็นเบอร์เกอร์เนื้อหมูหรือเบอร์เกอร์เนื้อดีคะโอ้ยน้องพอสครับน้องพอสไม่บอกพี่เพิร์ดพี่เพิร์ดจะหาได้ครับเนี่ย
ก็อยากกินแบบเบอร์เกอร์แปลกๆใหม่ๆไง
เบอร์เกอร์แปลกใหม่ด้วยไหมฮะงั้นน้องพอสลองไปนี่ไหมครับเบอร์เกอร์ข้าวเหนียวหน้าเนื้อไงฮะอร่อยแบบสไตล์ไทยๆด้วยนะ
สไตล์ไทยๆครับ
อืม
ก็ไม่อยากกินเบอร์เกอร์สไตล์ไทยด้วยไงก็เบื่อ
เบื่อฮะ เบอร์เกอร์มันก็แค่ข้าวเหนียวหรือว่าขนมปังนะฮะประกบเนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อวัวแค่นั้นเองครับน้องพอสน้องพอสจะเอาแปลกใหม่ได้ไงครับเอาทักทายเพื่อนก่อนละกัน สวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Little Cook กุ๊กตัวน้อยรายการทำอาหาร
Little Cook กุ๊กตัวน้อย ที่ให้มากกว่าความอร่อยครับ สรุปไม่มีเลยเหรอครับ
อืมไม่มีนะครับน้องพอสพี่เพิร์ดมั่นใจเลยว่ามันไม่มีอย่างอื่นแล้วแน่นอน
อืม
ถ้ามีนะพี่เพิร์ดยอมไม่ได้เตรียมน้องพอสเลยอะ
อ่ะจริงนะ
อ้าวจริง
รสช็อกโกแลต
แถมสตรอเบอรี่ด้วย
โอเคจัดไป
ดีลนะ
เดว
โอเค ข้อความ
ไหนไหนไหนมาดูหน่อย อ้าวพี่เพิร์ลลองอ่านสิ
ก็ราเมงไงครับน้องพอส
อ่านให้ครบสิ
ราเมงเบอร์เกอร์เหรอฮะ โอ้ยไม่มีเหรอครับน้องพอส
อ้าวไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่เชื่อครับ
ตามมานี่มา
โอเค
คำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า เพื่อนๆที่ทราบคำตอบแล้ว ส่งคำตอบกันมาได้ พร้อมลุ้นรางวัลสุดพิเศษ สีและเครื่องเขียนเสริมทักษะจากพิลิแกน จากทางรายการได้เลยครับ ส่วนรายชื่อผู้โชคดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้แก่ ติดต่อรับของรางวัลจากทางรายการได้ที่ Facebook slash Little Cook Thailand ได้เช่นเดียวกันนะครับ มาแล้ว ภารกิจจานอร่อยกับกุ๊กตัวน้อยต้อนรับวันพ่อกับโครงการ Little Cook Little Camp ครั้งที่ สี่ พลาดไม่ได้เดือนนี้กับการทำเมนูขนมหวานน่ารักน่ารักในสไตล์ Little Cook กุ๊กตัวน้อย พร้อมกิจกรรมสนุกๆอีกมากมาย มาร่วมเป็นกุ๊กตัวน้อยพร้อมกัน ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาที่เดอะช็อปแกรนด์พระรามเก้าที่เดิม หรือติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook slash Little Cook Thailand ช่วงห้องครัวตัวน้อย
อ่าและตอนนี้นะครับก็อยู่กับพวกเราสองคนอีกแล้วนะครับในช่วงห้องครัวตัวน้อยนั่นเองและคุณครูที่อยู่กับพวกเราสองคนในวันนี้นะครับก็คือคุณครูหนึ่งจาก
ห้องครัวตัวน้อยครับ
Play Chef ครับ สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับจำได้ที่พี่เพิร์ดที่คุยกันไอติมนะ
ับ ใช่ครับน้องพอส
ถ้วยใหญ่สุดนะ
พี่เพิร์ดมั่นใจครับว่าเมนูต้องเขียนผิดแน่นอน
โอเค งั้นเดี๋ยวคอยดูคุณครูครับเมนูชื่อว่าอะไรครับ
โอเค
เบอร์เกอร์ราเมงค่ะ
ฮะ อะไรนะครับ
เบอร์เกอร์ราเมง
ฮะ
พอเลยครับน้องพอสพี่เพิร์ดได้ยินนะครับน้องพอสเลี้ยงไอติมก็เลี้ยงไอติมครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เราไปชมวัตถุดิบของเมนูเบอร์เกอร์ราเมงกันเลย ไปเลย อ่าหลังจากที่เราได้ดูวัตถุดิบของเมนูเบอร์เกอร์ราเมงกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับงั้นเรามาลงมือทำเลยดีกว่าครับมาขั้นตอนแรกเลย
ครับ มาเริ่ม
โอเคครับอ่ะคุณหนึ่งก็จะให้ทำตัวเนื้อหมูก่อน
โอเคครับ
โอเคครับอ่ะใส่หมูมา
อ่าใส่หมูครับ
ต่อไปเป็นหอมใหญ่ อ่ะใครช่วยคุณหนึ่งใส่ได้บ้าง
ครับ หมดเลยใช่ไหมครับ
หมดเลยครับ อ่ะ
อ่าโอเค
โอเค
กระเทียม
กระเทียมครับ
โอเค
โอเคครับ
เกล็ดขนมปัง
อ่าโอเค
โอเคครับ
ต่อไปครับ ไข่ไก่
ไข่ไก่
ไข่แดงอย่างเดียวใช่ไหม
อ๋อ เป็นไข่แดงกับไข่ขาวค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากัน
ใช้กี่ลูกครับ
อ๋อ
อัน
ลูกเดียว
หนึ่งลูก
นี้ใช้แค่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ค่ะในส่วนผสมนี้
โอเคครับ
โอเค
อ่ะ ปรุงรส
นี่อะไรครับ
มิรินค่ะ
มิริน โอเค
ใช่ มิริน
วิน
ต่อไป อ่ะ โชยุ
ครับ เราใช้เป็นซีอิ๊วได้ไหมครับ ถ้าเราไม่มีโชยุ
ได้ครับถ้าไม่มีใช้เป็นซีอิ๊วก็ได้
แต่ว่าเขาอาจจะได้รสที่ไม่เหมือนกันเนาะ
ครับ
อืม
อันนี้จะออกแนวสไตล์ญี่ปุ่นหน่อย
อ่าโอเค
อ่ะ โอเค คลุกเลยครับ ผสมให้เข้ากัน
เลย เราต้องคลุกจนแบบว่าเข้ากันให้หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้องให้เป็นเนื้อเดียวกันเลย
อือหือ
เนื้อหมูนี่เราเปลี่ยนเป็นเนื้ออย่างอื่นแทนได้ไหมเนื้อไก่เนื้ออะไร
ได้ครับจะเป็นไก่บดก็ได้
อ๋อเป็นไก่เป็นปลาเป็นอะไรอย่างงี้ได้เลยนะ
ได้ครับ เป็นไก่หรือปลา หรือว่าเป็นเนื้อบดก็ได้ครับ
อ๋อ
อ่ะต่อไปอ่ะใครจะปั้นก่อน
มาครับ
อ่าโอเค
อ่ะใส่มือเลยนะครับ
ครับ
อ่ะปั้นเป็น
นี่ต้องล้างมือด้วย
อู้
กลม
ล้างมือด้วยนะพวก
เราล้างมือมาแล้ว
ๆอ่ะ
เราล้างแล้วนะมือสะอาดแล้ว
เมื่อกี้
ตอนที่เราปั้นเราต้องปั้นให้แน่นๆหน่อยนะครับ
เป็นวงกลมเลย
อ๋อ
ใช่ให้กลมๆกดให้เนื้อแน่นๆหน่อยเพราะว่าถ้าเราปั้นไม่แน่นพอเดี๋ยวตอนที่เราเอาไปทอดอะค่ะ
นะครับ
เขาจะแตก
ใช่ค่ะเนื้อจะแตก
โอเคครับอุ
โอ้เค
ย แล้วก็แบเขาออกเนาะ
ใช่ครับ
อย่าลืมล้างมือนะ
อ่าถูกต้อง
ใช่ครับโอ้ยมันเยอะๆอ่ะ
ต้องกด
อ่ะพอเขาเราดูว่าให้เป็นลูกกลมๆได้แล้วพอเนื้อเขาแน่นพอเราก็จะกดให้แบนๆนิดนึงแต่ว่าอย่าแบนจนบางมากนะครับ
อือฮึ อ่าพอเขาเริ่มเป็นก้อนๆอย่างนี้ก็แบเนาะ
อ่า อ่าโอเค อ่ะพอแล้วครับพอแล้ว
โอเค
โอเคอ่ะใส่
อ่ะ
พักเอาไว้ก่อนเราจะพักเอาไว้ประมาณสิบห้านาที
พักไว้ที่อุณหภูมิห้องปกติเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอุณหภูมิห้องปกติเลย
อ่า
อ่ะหลังจากที่เรารอพักหมูเอาไว้ก่อนคุณหนึ่งจะให้มาช่วยกันต้มเส้นราเมงนะคะ
ครับ ครับ
โอเคครับ
โอเคค่ะเอาเส้นใส่หม้อให้คุณหนึ่งเลย
โอเค
ใส่ทุกอันเลยใช่ไหมครับ
ครับผม ทุกอันเลยครับ ระวังร้อนนะครับอ่ะต้องระวังมือขั้นตอนนี้จะให้ผู้ใหญ่ช่วยด้วยนะครับ
อ่าอันตรายนิดนึงเนาะ
อ่าอันตราย วิธีดูก็คือตอนนี้ที่เราใส่ไปคือเขาเป็นก้อนใช่ไหมครับ
ครับ ใช่
ครับผม
อ่าเราก็จะดูให้เขาแตกตัวแล้วเส้นเขาจะนิ่มขึ้นครับ
อ๋อ
คล้ายๆกับการต้มเส้นมาม่าเลย
เอ้ยนี่ลงไป
อ๋อเหมือนต้มเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปธรรมดาเนาะ
คล้ายๆอ่าถูกต้อง
ลงไปแป๊บเดียวนิ่มแล้วอะ เร็วมากเลยอะ
ระยะเวลาการต้มก็คือขึ้นอยู่กับว่าเมื่อไหร่เขาจะแตกแยกออกจากกันเนาะ
ใช่ขึ้นอยู่กับน้ำด้วยครับต้องเป็นน้ำเดือดหน่อยนะครับ
อ๋อความร้อน
น่าจะประมาณห้า
เราต้องเดือด
ครับน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ไปเลยใช่ประมาณห้านาทีได้
นาทีก็ได้มั้งครับ ใช่ไหมครับ
โอ้ยนี่ไงเริ่มแบบ
อยู่ที่ลักษณะเส้นด้วย
อ๋อครับ
ใช่ครับ
อืม
อ่ะ
แล้วเราจะสามารถหาซื้อได้จากไหนอะครับ
ได้จากไหนตามห้างซูเปอร์มาร์เก็ตเลยครับมีขายทั่วไปเลย
อืม
โอเคครับเห็นไหมเส้นนุ่มแล้วโอเค
ครับ โอเคเริ่มดูเป็นเส้นบะหมี่มากขึ้น
ใช่ครับ
ใช่ครับเราก็ตักขึ้นเลยครับ
โอเคมาเลย
ขั้นตอนนี้นี่อันตรายกว่าตอ่นใส่เส้นอีก
อา ใช่
อ่าให้ผู้ใหญ่ช่วยด้วยนะอันตรายนิดนึง
ให้ผู้ใหญ่ช่วยด้วยนะครับถูกต้องเพราะว่า มันเป็นน้ำร้อนใช่เดี๋ยวจะกระเด็น
น้ำร้อน โอเคครับ
เรียบร้อย อ่า
ได้ประมาณนี้เลย
เราก็ยกขึ้นหน่อยให้เขาสะเด็ดน้ำอ่า
อ๋อ
แต่ต้องค่อยๆนะยกขึ้นยกลงอย่างนี้อ่าโอเค
อ๋ออย่างนี้
ใช่ค่ะ อ่ะใส่ชาม
เอาเปลี่ยนชาม
ใหญ่ๆโอเคครับ
โอเคครับ
ต่อไป อ่ะใส่ไข่ไก่ให้คุณหนึ่งนะครับ
โอเคครับ
ครับ ไข่ไก่หนึ่งฟองใส่ไปเลยหมดเลยครับ
ตุ่ม
โอเค
อ่า
โอเคครับ
อันนี้ไม่ อ่ะผสมให้คุณหนึ่งหน่อยเอาตีไข่ให้แตกเลยนะครับอ่าเอาให้ไข่เคลือบทั่วเส้นเลย
อ๋อ
อ๋อครับ
อ่า
อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
เนาะ
น่ากินแต่ว่ายังกินไม่ได้เพราะว่าอะไร
มันแบบเป็นเส้น ยังยังเป็นไข่ดิบ
ไข่ดิบ
เด็กๆอ่า
อยู่
ไข่ยังดิบอยู่
ครับ โอเคครับ
โอเคครับเก่งมาก
ก็ละ
อ่าโอเคเรียบร้อยครับ
เลย อ่ะคนหนึ่งจะแบ่งให้คนละสองถ้วยนะครับ
ทำไมต้องใช้สองถ้วยด้วยครับ
เพราะว่าคุณหนึ่งจะให้ทำคนละชุดเลยได้
อ่ะ อ๋อคนละ
อ๋
เบอร์เกอร์
หนึ่งชิ้นเลย
ใช่
อ
วันนี้ได้เบอร์เกอร์คนละหนึ่งชิ้นเลยนะ
โอเคดีมากเลยได้ไม่ต้องแย่งกันพี่เพิ
ครับผม
ดีมากเลย
ร์ด
อ่าโอเคครับ
โอเคครับเรียบร้อยอ่าช้อนคนละหนึ่งคันเลยคุณหนึ่งจะให้กด กดให้แน่นๆเลยครับ
ครับ อ่าเรียบร้อยเลยครับ
อ่าโอเคเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับมาเสร็จ
อ่าได้แล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวคุณหนึ่งจะให้เอาแช่ ตู้เย็น
อ่าครับแช่ช่องฟรีซใช่ไหมฮะหรือว่าตู้เย็น
ครับประ ใช่ครับช่องฟรีซก็ได้
โอเคครับนานแค่ไหนฮะ
โอเค ครับ
ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ
อ่าโอเคครับในระหว่างที่เราเอาเส้นราเมงแช่ช่องฟรีซอยู่นะครับตอนนี้น้องสาวคนสวยของเพิร์ทเนี่ยก็รอพวกเราอยู่แล้วนะครับในช่วงอาเซียนยัมมี่
ยัมมี่
ช่วงอาเซียนยัมมี่
โอ้เบื่อเบื่อ
อะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงอาเซียนยัมมี่กับน้องเบลกัญญาณัทค่ะ ที่น้องเบลเบื่อเบื่อเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรนะคะ ช่วงนี้สิคะ คุณแม่ชอบทำอาหารแต่จืดๆ ต้มจืดแบบนี้ ผัดผักแบบนี้ เฮ้อ อยากทานอาหารรสจัดๆ เครื่องเทศเน้นๆ แบบเมนูที่น้องเบลนำมาฝากในวันนี้ ส่วนจะเป็นเมนูอะไรนั้น เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ เมนูที่น้องเบลบอกว่าจัดจ้านไปด้วยเครื่องเทศนี้ มีชื่อว่าเรินดัง ซึ่งเป็นอาหารขึ้นชื่อของประเทศบรูไนนั่นเองค่ะ เรินดังเป็นอาหารที่มีรสชาติจัดจ้าน อุดมไปด้วยเครื่องเทศ เครื่องแกง โดยมีเครื่องเทศที่สำคัญคือ ขิง ข่า ตะไคร้ ขมิ้น กระเทียม หอมแดง พริก ซึ่งเครื่องเทศเหล่านี้นี่เอง ที่ทำให้เรินดัง มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ โดยปกติแล้ว เรินดังจะใช้เนื้อวัว เนื้อแกะ และเนื้อแพะ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่า กว่าเราจะได้เรินดังแสนอร่อยเนี่ย ต้องใช้เวลาการปรุงนานเลยล่ะค่ะ โอ้ยไม่ไหวแล้ว ไม่ยอมล่ะ วันนี้น้องเบลก็ต้อง ให้คุณแม่ทำอาหารรสจัดๆให้ทานให้ได้ แต่ก่อนที่น้องเบลจะไปบอกคุณแม่ วันนี้น้องเบลก็จะมีคำศัพท์ภาษาบรูไนมาฝากกันค่ะ นี่คำศัพท์ภาษาบรูไนในวันนี้ น้องเบลขอเสนอคำว่า ดาจิง ซึ่งแปลว่าเนื้อวัวนั่นเองค่ะ ทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ดาจิง เนื้อวัวค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของช่วงอาเซียนยัมมี่กับน้องเบลกัญญาณัทแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มาแล้ว ภารกิจจานอร่อยกับกุ๊กตัวน้อยต้อนรับวันพ่อกับโครงการ Little Cook Little Camp ครั้งที่ สี่ พลาดไม่ได้เดือนนี้กับการทำเมนูขนมหวานน่ารักน่ารักในสไตล์ Little Cook กุ๊กตัวน้อย พร้อมกิจกรรมสนุกๆอีกมากมาย มาร่วมเป็นกุ๊กตัวน้อยพร้อมกัน ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาที่เดอะช็อปแกรนด์พระรามเก้าที่เดิม หรือติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook slash Little Cook Thailand
อ่าตอนนี้นะครับก็กลับเข้าสู่ช่วงห้องครัวตัวน้อยกับพวกเราสามคนอีกแล้วนะครับ
ครับ
อ่าหลังจากที่เราเอาเส้นไปแช่ช่องฟรีซเนาะก็จะเป็นแบบนี้โอเคงั้นขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับคุณครูมาเริ่มเลย
ขั้นตอนต่อไปอ่าคนหนึ่งจะ เราต้องแซะขอบครับ
ครับ
ครับ ให้เขาร่อนออกมา อ่า
ครับ
แต่เป็นวงกลมตรงขอบเห็นไหมครับ อ่า
อ่าโอเคครับ
แล้วเราจะเอาส่วนนี้ไปทอดกันครับ
โอเค
อ๋อโอเคครับ
ครับผม เราจะไม่ใช้ไฟแรงมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเส้นจะไหม้ข้างในเขาจะ
ครับ ครับ
ครับ
ไม่สุก เพราะว่ามีไข่เคลือบอยู่ อ่ะ
อ๋อครับ
อ๋อ
เราจะใส่น้ำมันให้นิดนึง น้ำมันเราก็จะไม่ใส่เยอะ เพราะว่าถ้าเราใส่เยอะเกินไป เส้นจะอมน้ำมันครับ
ต้องหมุนทั่วนะครับ
อ่ะ หมุนหน่อย
อ๋อเราใช้เป็นน้ำมันอะไรก็ได้ใช่ไหมน้ำมันพืชอะไรก็ได้
ใช่ครับน้ำมันพืชธรรมดาได้เลยครับ โอเคครับอ่ะ
โอเคครับ
ครับทอดเลยนะ
ครับ ใส่เลย
ลงเลยใช่ไหมครับ
อ่ะ
โอเคครับ
โอ
อ่่า
อ่ะ
ปึ๊บ
โอเค
รู้สึกน้ำมันยัง
เราใช้เวลาทอดไม่ต้องนานมากใช่ไหมครับแค่แป๊บเดียวเนาะ
ใช่ครับอยู่ที่อุณหภูมิเตาของเราด้วย ความร้อน
อ๋อครับ
อืมครับ
ดูให้เขาเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ
อ๋อสีน้ำตาลอ่อนๆเนาะเป็นยังหน้าเป็นยัง
ใช่ครับ
ยังเลย
อ่าโอเคเนาะเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่โอเค
ครับไหนลองพลิกดูซิ
โอเค
อ่ะอ่า
โอ้ด้านนี้
อ่า
ได้แล้ว
ก็น้ำตาลแล้ว
เป็นแล้วโอเค
สุกทั้งสองด้านแล้วครับ โอเคใส่
โอเคครับ
โอเคครับ
จานไว้เลย
อ่าจะได้แบบนี้สองอัน
ใช่ครับ
โอเคครับ
ต่อไปเดี๋ยวคุณหนึ่งให้ทอดหมู
ผม
อ่าโอ
ต่อ
ทอดหมู
เคครับ
ได้เลยครับอ่ะ
โอเคครับ
ใส่น้ำมันหน่อย ค่อยๆใส่กระทะเลยนะครับ เดี๋ยว อ่ะ
มามามา
อ่ะ ช่วยกันอ่ะ
แล้วกันเนาะ
มามาของพลอยมั่งคือทุบ
อ่าโอเค
นี่กลมมาก
อ่ะ พี่เบิร์ดช่วยน้องเขี่ยลง โอเคครับ
ตุ๊บ มา
น้ำมันหน่อย น้ำมันนี้เราต้องใส่เยอะไหมครับ
เยอะไหมทอดหมูใส่เยอะนิดนึงครับ
หมูล่างไว้แบบนี้
เราก็ต้องปล่อยให้หมูนี่เขาแบบว่า สุกครั้งเดียวเลยเนาะ
ใช่ให้สุกครั้งเดียวเลยครับ อ่ะสุกทั้งสองด้านแล้วนะครับ
โอเคครับอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรายกใส่จานเอาไว้เลยครับ
โอเคมาใส่จานเลย
อ่ะมา
มา
อ่าโอเค
เดี๋ยวเหลือตกแต่ง
ตกแต่งโอเคครับมา
อ่าโอเคครับงั้นเริ่มขั้นตอนตกแต่งเลยดีกว่ามา
ให้หยิบเส้นราเมงก่อน วางคนละหนึ่งเลย ใช่ครับ โอเค
โอเคครับ
ต่อไปอ่ะใส่
โอเคครับคุณครูมา
โอเคครับนี่ผักอะไรครับครู
กวางดุ้ง
เฮ้
กวางตุ้งครับ
กวางตุ้ง
อ้าวอ๋อกวางตุ้ง
อ่าถูกแล้วถูกแล้วนี่ถูกแล้ว
โอเคครับ
ถูกไหม
ถูกถูก
โอเค
โอเค
ครับถูก
ครับมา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 
ทำเพื่ออะไร
อ่ะต่อไปเป็นหมูเดี๋ยวคุณหนึ่งจะวางให้เพราะว่ายังร้อน
ครับ
อืม
ปึ๊บ โอเค
เฮ้ยเหมือนเบอร์เกอร์เลยอะ
เนาะ
อ้าวเราทำอะไรล่ะ
เบอร์เกอร์
เป็นเบอร์
อ่า
ครับ
เกอร์ เอาใส่ชีสก่อน
อ่ะ ใช
อ้
่
โอ้ยน่ากินมากเลย
าวชีสด้วย
อ่ะคนละหนึ่งแผ่นแกะเลยครับแล้วก็วาง
โอเคครับ อ่าโอเค
อ่าเส้นครับเอาเส้นวางเลย
เส้นอีกอันหนึ่งนะครับ
ใช่
อืม
เอาด้านสวยขึ้นโอเค
อันนี้ดีกว่า อ๋อ อะไรปิดท้ายเลย
อ่ะ
ปึ๊บ
น
อ่ะโรยงานิดี่นึง
อ่ารายงานด้านบนเนาะ
อ่ะด้านบนให้สี
ครับมีน้ำข้างบนนิดนึง เบอร์เกอร์ไปเลยอ่ะน่าชอบที่ราเมง
อ่ะ เดี๋ยวจะวาง เสร็จแล้วเรียบร้อย
อ่าก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูนี้ของเราเดี๋ยวเราเอาให้เพื่อนๆดูชัดๆดีกว่าเนาะนี่เลยนี่
เสร็จแล้ว ครับ แหมวันนี้นะครับนอกจากได้ของคาวแสนอร่อยเนี่ยได้ของหวานไปให้จิ้มตบท้ายนะครับแหมพูดแล้วก็อยากหัวเราะดังๆ
พอแล้วครับน้องพอสน้องพอสจะสะใจอะไรขนาดนั้นครับเนี่ยน้องพอสแต่ว่าที่ใครจะไปรู้นะครับว่าเส้นราเมงเนี่ยจะเอามาทำเป็นเบอร์เกอร์ได้ด้วยอ่ะ
ใช่ครับคราวหน้าเลยครับเราลองทำเส้นใหญ่เบอร์เกอร์ไหมครับข้างในเป็นลูกชิ้นปลาถ้าจะอร่อย
อ่าก็ดีเหมือนกันนะครับน้องพอสแต่ว่าไว้คราวหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณคุณหนึ่งมากๆเลยนะครับที่มาสอนพวกเราสร้างสรรค์เมนูน่ารักน่าทานแบบนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้วตอนนี้นะครับความรู้รอบครัวดีๆเนี่ยก็รอพวกเราอยู่แล้วนะครับในช่วง Cooking
Cooking Tips
น้องๆรู้ไหมคะว่าใครเป็นผู้คิดค้นราเมงเบอร์เกอร์ นั่นก็คือนายไคโซะชิมาโมโตะหนุ่มญี่ปุ่นสัญชาติอเมริกันผู้มีความเชี่ยวชาญเรื่องบะหมี่ราเมงเมนูราเมงเบอร์เกอร์ได้เปิดตัวไปไม่นานที่ตลาดนัดสุดสัปดาห์ในวิลเลียมสเบิร์กย่านฮิปสเตอร์ในบรุกลินและกลายเป็นที่ฮือฮาในความเลิศรสจนสัปดาห์ต่อมามีผู้คนไปเข้าคิวกันสองชั่วโมงก่อนเปิดขายเลยทีเดียว ช่วง Cooking Tips พี่เพิร์ดพี่เพิร์ดว่าซื้อสีน้ำกล่องใหญ่หรือว่ากล่องเล็กดีอ่ะ เรียนแค่เทอมเดียวซื้อกล่องเล็กก็ได้แล้วก็ไปผสมสีเองก็จะได้สีใหม่ๆสวยๆอีกเพียบเลยแต่เอ๊ะพอชก็มีสีน้ำอยู่แล้วไม่ใช่เหรอซื้อใหม่อีกทำไมล่ะเนี่ยก็สีน้ำอันเก่ามันแห้งแข็งใช้ไม่ได้สักหลอดเลยลองเอาน้ำผสมสิอาจจะใช้ได้นะลองตั้งหลายครั้งแล้วแต่ไม่ได้จริงๆนะ พี่เพิร์ดรู้สึกเปล่าว่ามีใครจ้องเราอยู่อ่ะ
ฮะ เออ เออ นั่นสิ พี่ก็รู้สึกเหมือนกันน่ะ รู้ว่า เอางี้นะ เราหันไปพร้อมกันดีมาก
ฮะ
พี่นับหนึ่งถึงสามนะ
ฮะ
พร้อมไหม
ฮะพพร้อมก็ได้อ่ะ
หนึ่ง สอง สาม หันเลย
เอ้ยไม่กล้า
อ้าว เบลเองเหรอ พี่นึกว่าใคร
สวัสดีค่ะพี่เพิร์ดพี่พอช
ฮะ แล้วอะไรล่ะเนี่ยพอสไหนบอกว่าจะหันพร้อมกัน
แฮ่แฮ่ ฮ่าฮ่า
ปล่อยให้พี่หันคนเดียวอีกแล้วนะ
ฮ่าฮ่าขอโทษครับเออว่าแต่เบลมาซื้อของเหรอใช่ค่ะมาซื้ออุปกรณ์ก่อนเปิดเรียนค่ะพี่เพิร์ดกับพี่พอชก็มาซื้อสีเหรอคะใช่สีน้ำมันเก่ามันแห้งแข็งมันใช้ไม่ได้แล้วพี่พอชลองใช้วิธีนี้สิคะคุณแม่เคยบอกเบลใช้ได้ผลจริงๆนะแค่ใช้น้ำส้มสายชูผสมกับสีน้ำที่แห้งแข็งแล้วทิ้งไว้สักครู่สีน้ำที่แห้งแข็งก็จะอ่อนเหลวกลับมาใช้ได้ใหม่อีกครั้งไม่ต้องเปลืองเงินซื้อใหม่เลยละค่ะ
ว้าวสุดยอด
ว้าวสุดยอดเลย
เบลเนี่ยช่างรอบรู้จริงๆนะเนี่ย
เดี๋ยวพี่จะลองเอาวิธีที่เบลแนะนำไปใช้นะเกือบต้องซื้อใหม่แล้วเนี่ย
เบล สีน้ำกล่องนี้ลูกหยิบมาใช่ไหม ที่บ้านเรามีสีน้ำตั้งเยอะแยะ ซื้อมาทำไมอีกล่ะเนี่ย
อันเก่ามันใช้ไม่ได้แล้วล่ะค่ะเปิดเทอมนี้เบลต้องมีเรียนสีน้ำด้วย
ก็แม่บอกลูกแล้วไง ให้ลองเอาน้ำส้มสายชูผสมทิ้งไว้
อ่า
เดี๋ยวสีมันก็เหลวใช้ได้เหมือนเดิมแล้ว
แต่กล่องนี้มันลายโดเรมอนสวยดีเบลอยากได้นี่คะพี่เพิร์ดที่เบลเขาแนะนำเราตะกี้ตกลงมันใช้ได้ไหมเนี่ยเจ้าตัวเองยังต้องซื้อสีน้ำใหม่เลย
หืม อ๋อ โอ้ยคงใช้ได้แหละ เพราะคุณป้าก็พูดเหมือนเบลเลย เรารีบกลับไปกันเถอะ เห็นท่าว่าจะไม่ดีแล้วเนาะ
อ๋อไปกันดีกว่าเนอะ เคล็ดลับดีๆ ที่เพื่อนๆ ลองไปใช้กันได้นะครับ ไปละ มาแล้ว ภารกิจจานอร่อยกับกุ๊กตัวน้อยต้อนรับวันพ่อกับโครงการ Little Cook Little Camp ครั้งที่ สี่ พลาดไม่ได้เดือนนี้กับการทำเมนูขนมหวานน่ารักน่ารักในสไตล์ Little Cook กุ๊กตัวน้อย พร้อมกิจกรรมสนุกๆ อีกมากมาย มาร่วมเป็นกุ๊กตัวน้อยพร้อมกัน ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาที่เดอะช็อปแกรนด์พระราม เก้า ที่เดิม หรือติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook slash Little Cook Thailand
โหไม่น่าเชื่อเลยครับเนี่ยน้องพอสว่าราเมงเนี่ยจะเอามาทำเป็นเบอร์เกอร์ได้ด้วยเนาะ
ใช่ครับแปลกแถมอร่อยอีกต่างหาก
อ่าแล้วแปลว่าน้องพอสกินมาเยอะใช่ไหมครับเนี่ยอิ่มยัง
อิ่มมากครับตอนนี้
โอ้ก็ได้ติมก็คงไม่ต้องเลี้ยง
<laughs> เดี๋ยวเข้ามาถึงกระเพาะของข้าวเนี่ยได้แล้วครับแต่กระเพาะของหวานนี่ยังโล่งอยู่เหรอของหวาน
ก็น้องพอสมีกระเพาะสองอันเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับนี่ถ้าร้อนๆอย่างนี้นะครับถ้าได้ของเย็นๆหน่อยนี่ถ้าจะอร่อยน่าดูเลยครับ
อ่าโอเคครับไม่ต้องอธิบายครับน้องพอสว่าเดี๋ยวไปเรียนแล้วกันนะฮะแต่ว่าวันนี้นะคะก็หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วครับน้องพอสแต่ว่ากลับมาเจอกับพวกเราสองคนได้ใหม่นะครับในรายการ Little Cook กุ๊กตัวน้อยรายการทำอาหาร
เลเซนคูกุ๊กตัวน้อย ที่ให้มากกว่าความอร่อยครับ
ตามเวลาในช่องทางการออกอากาศที่ขึ้นถึงด้านล่างของพวกเราสองคนเลยสำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับบ๊ายบายน้องพอสครับเพื่อนน้องพอสนี่
สวัสดีครับบ๊ายบาย อ้าวนะครับ อ้าวพี่พอดอ้าวเฮ้ยรอด้วยดิ
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยพี่พอด
คำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า เพื่อนๆที่ทราบคำตอบแล้ว ส่งคำตอบกันมาได้ พร้อมลุ้นรางวัลสุดพิเศษ สีและเครื่องเขียนเสริมทักษะจากพิลิแกน จากทางรายการได้เลยครับ ส่วนรายชื่อผู้โชคดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้แก่ ติดต่อรับของรางวัลจากทางรายการได้ที่ Facebook slash Little Cook Thailand ได้เช่นเดียวกันนะครับ
อ่าใส่ ผักกวางตุ้งลวกสุก อันนี้คุณหนึ่งลวกไว้ให้แล้ว
โอ้ย ผักกวางดุ้ง
กวาง
แฮ่
แห่กวางตุ้ง แห่ อ้าวไม่มีใครแก้ให้คุณหนึ่งเลย
โอเคครับกวางตุ้ง
เมื่อกี้ครูพูดถูกแล้วไม่เหรอ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเคปะ
โอเคโอเคเอาใหม่ใหม่เริ่มใหม่เอา
กวาง กวาง
เริ่มใหม่
นี่ผักอะไรครับครูเอาใหม่แล้วหนึ่งเอาใหม่ใหม่
เริ่มเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่เอากลับใหม่กลับใหม่กลับใหม่
อ่ะ
เอาใหม่กลับมาใหม่
กลับใหม่หนึ่ง